สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกท่านด้วยรักกันนะครับมาอยู่กับผมนะฮะ money PS เกี่ยวกันหาเงินฟรีไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาในของตัวแอป ไทยเดลี่ นะฮะเนื่องจากว่าไม่ได้อัปเดตมานานเนาะและก็ในของตัวแอปเนี่ยมันมีในการเปลี่ยนช่องทางในการถอนละ เมื่อก่อนนะครับก็คือมันจะถอนเข้าในของ True Money Wallet ไม่ได้นะครับในของตัวแอป ไทยเดลี่ นี้นะครับ แต่ว่าในตอนนี้นะครับก็สามารถทำการถอนเงินเข้าในของ True Money Wallet ได้แล้วนะครับและในวันนี้ผมจะมาทำการถอน 500 บาทให้ทุกคนดูว่ามันถอนได้จริงหรือเปล่าในณปัจจุบันนี้นะครับเนื่องจากว่า ไม่ได้ถอนมานานนะก็เลยไม่แน่ใจว่ามันยังจ่ายอยู่ไหมเดี๋ยวผมจะมาถอนให้ทุกคนดูรักกันนะครับ ส่วนวิธีในการทำงานหรือว่าขั้นตอนในการทำงานต่างๆก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็แค่ดูวิดีโอ อ่านข่าวสารอะไรประมาณนี้ก็รับเหรียญนะครับเอาไปแลกเงินได้จากการแนะนำเพื่อนเชิญเพื่อนนะครับภารกิจต่างๆนะครับ ในของตัวแอป ไทยเดลี่นี้นะครับ อ่ะเรามาทำการถอนกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูในของเมนูการทำงานต่างๆแต่ละเมนูกันนะครับ โอเคก็มาในของตรงที่บัญชีนะครับส่วนใครนะครับที่เรียกว่า เพิ่งรู้จักในของตัวแอปนี้นะครับและจะสมัครมาก็สามารถสมัครได้โดยการกดลิงก์จากใต้คลิปมาได้เลยนะครับกดปุ๊บก็ไปดาวน์โหลดแอปใน Play Store ได้เลยนะครับแล้วก็ใส่รหัสแนะนำต่างๆรับเหรียญฟรีๆไปเลยนะครับอ่ะ อย่างแรกเลยนะครับก็มาตรงที่หน้าบัญชีของฉันแล้วก็ไปที่แลกเงินกันนะครับ ตอนนี้ผมมีเหรียญอยู่ทั้งหมดประมาณ 597,000 เหรียญถ้าตีเป็นเงินประมาณก็597 บาทนะครับ กดไปที่แรกนะครับมันก็จะมีโฆษณาขึ้นมาบ้างเดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ กดเข้ามาแล้วนะครับนะฮะส่วนในการถอนนะครับเมื่อก่อนนะครับมันถอนเข้าเนื้อของพร้อมเพย์นะฮะ แต่ว่าในณปัจจุบันนี้นะครับในของการถอนเงินเข้าในของพร้อมเพย์ ทางแอป ไทยเดลี่ เขาได้เอาออกไปแล้วนะครับก็จะถอนเข้าในของ True Money Wallet แล้วนะครับในของพร้อมเพย์หายไปแล้วนะแล้วก็ในของการเติมเงินเข้าเบอร์มือถือก็สามารถเติมได้นะครับ AIS dtac True Move Sim ใหม่อะไรประมาณนี้แล้วก็ถอนได้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้เลยก็จะมาทำการถอน500 บาทนะครับ500 บาทใช้เหรียญ 500,000 เหรียญในการถอนนะ ถ้าใครที่ เล่นใหม่นะครับมาปุ๊บก็สามารถถอน1 บาทได้เลยนะครับมาปุ๊บถอนได้เลยนะถอนได้เลยนะครับคนที่สมัครใหม่ปุ๊บถอนได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมจะมาถอน500นะครับก็จะมี10 บาท500 1,000นะฮะก็ถอนไปเลยนะครับยืนยันในการแลกรับนะฮะแล้วก็ยืนยันนะครับ โอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่แล้วก็ไปดูในของประวัติการถอนกันเลยนะครับ ประวัติการถอนหรือว่าประวัติในการแลกเงินของเราอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป นี่ตรงนี้นะครับนี่นะ True Money Wallet นะครับ500 บาทกำลังตรวจสอบนะครับ เมื่อก่อนนะผมถอนเงินนะเห็นปะผมถอนเข้าในของพร้อมเพย์นะ นี่นะครับ ก็คือ 1,000 1,000 1,000 1,000 1,000 นะครับ1,550 100 200 10 บาท 1 บาทนะครับ ผมถอนเมื่อก่อนมาแล้วนะครับก็ยังจ่ายแล้วก็ยังได้รับเงินมาจนถึงณปัจจุบันนี้นะ และในตอนนี้ผมถอนอีก500 บาทนะครับ ไม่รู้ว่าจะจ่ายหรือเปล่า โอเคจ่ายแล้วเห็นปะมันขึ้นมาแล้วคุณได้ทำการถอนเงิน500 บาทนะครับปุ๊บปุ๊บสำเร็จแล้วเห็นปะ ได้รับแล้วนะครับ ก็กดกลับมา ไม่นานนะแป๊บเดียวนะครับเห็นปะ ไวมากนะครับ ไม่ต้องรอนานนะ ผมถอนในของวันที่ 24 นะครับเดือน 2 ปี 2022 เวลา 12:07 น.นะครับเดี๋ยวไปดูในของ True Money Wallet กันเลยนะครับ ก็ไปกันนะฮะ ในตอนนี้นะครับก็มาในของ True Money Wallet ละนะครับก็ถอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ครับ500 บาทนะครับเห็นปะ เข้ามาแล้วนะครับ24นะครับเดือน2นะปี 2565นะครับก็เวลา 12:08 น.คือไวมากนะครับได้รับมาแล้ว500 บาทนะครับที่ถอนไปนะครับในของตัวแอปไทยเดลี่นี้ก็ยังจ่ายนะแต่ว่ามีเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆหลายท่านเขาถอนแล้วเขาไม่ได้รับเงินในส่วนตรงนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ถ้าคนที่ถอนเนี่ยส่วนมากเขาจะได้รับกันนะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำการโกงหรือว่า สร้างหลายบัญชีนะครับถ้าเราทำการโกงสร้างหลายๆบัญชีอะไรประมาณนี้เพื่อทำการเชิญหลายๆบัญชีอย่างเงี้ยคืออันนี้ เขาจะไม่จ่ายเงินให้เรานะแต่ถ้าเราที่เล่นตามปกตินะครับก็จะได้รับเงินตามปกตินะครับอันนี้สำหรับคนที่ถอนไม่ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคนได้ทำอะไรเอาไว้หรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาในของขั้นตอนในการทำงานหรือว่าแต่ละเมนูกันเลยนะครับ มาในของภารกิจกันเลยนะครับมาในของภารกิจกันเลยนะครับ ในภารกิจอันนี้นะครับก็เรียกว่าทุกวันเนาะเขาจะมีให้เราทำการล็อกอินเช็คอินนะครับรับเหรียญไปนะครับ แล้วก็แชร์ไปที่ Facebook นะครับก็จะได้50เหรียญแล้วก็150เหรียญนะครับ ถ้าเราอ่านบทความนะครับ3บทความจากการแจ้งเตือนเนี่ยเราก็จะได้รับ300ถึง500เหรียญนะก็คืออันนี้ที่เขาแจ้งเตือนมาก็คือมันจะขึ้นมาในของหน้านี้นะครับ ก็เรากดเข้าไปอ่านนะครับ3บทความนะครับก็จะได้รับเหรียญตามนี้นะครับ ส่วนในของภารกิจหรือว่ารางวัลเพิ่มเติมนะครับก็ตามนี้นะเขาจะมีให้เราทำนะครับแล้วก็เชิญเพื่อนนะครับแล้วก็เล่นเกมเพื่อรับรางวัลนะครับ ก็จะมีขั้นตอนในการทำงานต่างๆก็คือประมาณนี้นะครับ หมุนล้อนะครับลุ้นรับเหรียญว่าได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีของดูวิดีโอนะครับอันนี้นะครับสำหรับใครที่ ชอบดู YouTube หรือว่า TikTok แนะนำว่าให้ดูผ่านในของตัวแอปนี้จะได้รับเงินจากการดูวิดีโอหรือว่า TikTok นะครับ แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ชมหรือว่าเยี่ยมเพจของเขาก็จะได้รับ 100 เหรียญ 200 2,000 เหรียญอะไรประมาณนี้นะ ก็คือที่ผมบอกว่าให้เราดูวิดีโอหรือว่าดู YouTube นะครับ ผ่านในของตัวแอปนี้นะครับไทยเดลี่ก็จะได้รับเหรียญเอาไปแลกเงินก็คือตามนี้นะครับ นี่เห็นไหม เราทำการดูวิดีโอผ่าน TikTok เนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญเอาไปแลกเงินได้นะครับ ง่ายมากนะครับ ก็แค่เราเปลี่ยนจากการดูวิดีโอ YouTube หรือว่า TikTok เข้ามาดูในของตัวแอปนี้ก็จะได้รับเหรียญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในของวิดีโอนะครับ หรือว่าโฆษณาต่างๆเนาะ ดูไปก็ได้รับเหรียญเหมือนกันนะครับ ก็คือเมนูนี้นะครับ วิดีโอนะครับ นี่นะฮะ แค่นี้เองนะครับ ส่วนในของหน้าหลักนี้นะครับ ก็เรียกว่าจะเป็นข่าวนะครับ อ่านข่าวอ่านประเด็น โควิดสังคมบันเทิงการเมืองต่างๆนะครับ มีหมดเลยนะครับ แค่เราอ่านแค่นี้เราก็ได้รับเหรียญเอาไปแลกเงินได้เหมือนกัน ก็จะได้น้อยนะแต่ว่ามันได้จริงนะครับ แล้วก็จ่ายจริงด้วยจ่ายไวด้วยนะครับ เมนูก็มีประมาณแค่นี้นะ แต่ว่าอย่าลืมกดรับเหรียญจากข้างบนนี้ด้วยนะครับ ก็กดรับไปนะฮะ นี่ครับขั้นตอนในของแต่ละเมนูก็มีเพียงแค่นี้ แต่ว่าสำหรับใครนะครับที่อยากแนะนำเพื่อนหรือว่าเชิญเพื่อน ก็สามารถเชิญเพื่อนได้เหมือนกันนะครับ จากเมนูนี้กันเลยนะครับ นี่เห็นปะ หรือจากข้างล่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ นี่นะ นี่เชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลนะครับ 5,000 เหรียญหรือว่า 5,000 บาทนะครับ กดเข้าไปได้เลยปุ๊บ กดเข้ามานะครับ นี่ แล้วก็กดไปที่ ชวนเพื่อนสร้างรายได้ทันทีนะครับ กดเข้าไปหรือจะกดจากข้างล่างนี้ก็ได้นะ นี่ครับ อันนี้คือคัลเลอร์ลิงก์นะครับ กดลิงก์คัลเลอร์ลิงก์ตรงนี้ไปนะครับ เอาไปให้เพื่อนทำการโหลดแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าเพื่อนโหลดเสร็จแล้ว เราก็เอารหัสแนะนำของเราตรงนี้ เอาให้เพื่อนใส่นะครับ และเราก็จะได้รับเหรียญนะครับ แล้วก็เพื่อนของเราก็จะได้รับเหรียญเหมือนกัน ก็คือเพื่อนใส่เพื่อนก็ได้ เพื่อนใส่เราก็ได้นะครับ win-win กันทั้งสองคนนะครับ นี่นะฮะ นี่ประวัติในการเชิญเพื่อนต่างๆนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ คือในณปัจจุบันเนี่ยในของตัวแอปนี้ผมหาเงินได้จากในของตัวแอปนี้มาได้แล้ว 6,500 บาทนะครับ นี่รายได้ที่ผมหามาได้ตั้งแต่เมื่อก่อนมาละ รวมมาถึงจนถึงในณปัจจุบันนี้ก็ 6,500 บาท ถือว่าหาฟรีนะครับ หาฟรีได้จากการหาฟรีเชิญเพื่อนต่างๆนะครับ และก็จะมีในของภารกิจเหรียญตรงนี้ด้วยนะครับ ภารกิจเหรียญนะครับ ก็มาทำนะฮะ ใครที่อยากหาเงินฟรีไวก็ต้องทำ แต่ใครที่เรียกว่าแค่เล่นผ่านๆนะฮะ แล้วก็รับเงินเนาะ ได้เงินก็ถอนนะครับ แค่เล่นผ่านๆไม่ซีเรียสก็นี่ครับ ไม่ต้องทำในของเมนูนี้ก็ได้ เดี๋ยวถ้าทำตรงนี้ก็จะได้รับเหรียญไวนะ นี่เขาจะมีขั้นตอนในการ ทำภารกิจรับเหรียญต่างๆ ไว้ตรงนี้เลยนะครับ นี่มีแค่นี้นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้นะครับเมนูต่างๆมีเยอะมากมายเลยนะครับก็มาทำด้วยกันได้ลิงก์ในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอยู่ใต้คลิปนะครับแล้วก็ ส่วนเมนูต่างๆเนาะหรือว่าปัญหาต่างๆก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆได้นะผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับปัญหาต่างๆก็สามารถไปดูได้มันอาจจะแก้ได้ไม่มากและก็น้อยนะครับ และใครที่มีปัญหาตรงไหนนะครับก็เม้นเอาไว้ใต้คลิปนะครับเผื่อคนที่เขารู้วิธีในการแก้จะมาบอกให้เรานะครับเนาะ สำหรับวันนี้มาเพียงแค่นี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตามรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money Page ด้วยนะครับ บ๊ายบายไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับ